คนไข้ทำ HIFU กับหมอไปตั้งแต่ปี 66 นะคะ แล้วก็ทำแล้วรู้สึกว่าแบบได้ผลดีมาก หน้าก็ยกผิวก็ใส รูขุมขนก็เล็กลงนะคะ แต่เธอ HIFU ของฉันน่ะนะราคามันก็ระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็เลยไปเจอของที่อื่นนะคะ ซึ่งราคาถูกกว่ามากๆนะคะ แล้วก็คนไข้ก็ไปทำกับเขานะคะซึ่งก็ราคาก็ ถูกกว่าเยอะค่ะ ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าไปเนี่ยก็เจอเป็นพนักงานทำนะคะ ปรากฏว่าทำเสร็จแล้ว ปรากฏคนไข้บอกว่าไม่ได้ผลนะคะ คนไข้บอกว่าไม่ได้ผลอะไรเลยค่ะคุณหมอไม่เหมือนที่คุณหมอทำเลยค่ะนะทีนี้คนไข้ก็เลยกลับมาทำกับฉันเหมือนเดิมนะคะ ฉันก็จะเล่าให้ฟังว่านะทำไม การทำ HIFU นะคะถึงจะต้องทำกับแพทย์เท่านั้นนะคะนะเวลาทำ HIFU เธอ HIFU มันไม่มีหน้าจออัลตราซาวด์เหมือน Ulthera เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นจุดที่ต้องยิงไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการ ยิงสุ่มๆยิงแบบปืนกลนะคะ ยิงรัวๆนะคะ ต้องยิงจำนวนช็อตเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำ HIFU ให้ได้ผลดีต้องยิงเนี่ย800 900ช็อตเลยค่ะ สังเกตใครมายิงกับฉันนี่ได้ระดับนี้ทุกคน800 900ช็อตนะคะ บางคนเป็นพันนะ หรือบางคนหน้าเล็กมากนะ ยิงไปแล้วหน้าก็แดงแล้วเธอ500 600ก็พอได้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่คุ้มนะคะ เดี๋ยวจะได้หน้าไหม้กลับไปนะจ๊ะ ทีนี้นอกจากต้องยิงจำนวนช็อตเยอะๆเราต้องยิงเป็น2ชั้นด้วยนะ ชั้นลึกชั้นตื้น ชั้น SMAS แล้วก็ชั้นหนังแท้นะจ๊ะ แล้วบางครั้งเนี่ยคนที่มีไขมันเยอะต้องยิงชั้นไขมันด้วยนะคะ ยิงไปที่ชั้น reticular cutis ซึ่งมีคอลลาเจนเหมือนกันนะคะ ต้องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเหมือนกันนะ สังเกตดูใครที่ยิงตัวพวก Ulthera พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงเน้น SMAS อย่างเดียว แต่ชั้นที่เหลือไม่ได้ยิงเนี่ยผลลัพธ์จะสู้ HIFU ไม่ได้นะ เธอถ้า HIFU ยิงหลายๆชั้นเทียบกับ Ulthera ยิงชั้นเดียวเนี่ย HIFU ชนะ Ulthera ยิงจำนวนช็อตสัก300ช็อตเทียบกับ HIFU 800 900ช็อต HIFU ก็ชนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆก็คือต้องยิงจำนวนช็อตแต่ว่าถ้าจำนวนช็อตที่เท่ากันแล้วยิง2ชั้นเหมือนกันเนี่ย Ulthera ชนะนะจ๊ะแล้วก็เวลาที่ยิงนะครับหมอจะต้องรู้ว่าตรงไหนมีชั้น SMAS ตรงไหนต้องเน้นอย่างเช่นแถวๆนี้ต้องเน้นนะคะนะตรงนี้อาจจะไม่เน้นมาก นะจ๊ะเนี่ยแนวนี้ต้องเน้นมากเพราะว่ามีชั้น SMAS ที่มองเห็นได้ชัดเจนนะจ๊ะแล้วก็ ต้องรู้ว่าตรงไหนมีเส้นเอ็นอะไรนะคะ เส้นเอ็นยึดใบหน้ามีทั้งใต้ตาหน้าแก้ม เส้นเอ็นแนวนี้นะคะ เส้นเอ็นแนวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จากแนวเส้นเอ็นด้วยถึงจะยิงได้ผลดีนะจ๊ะและที่สำคัญคือจะต้องยิงให้รู้ด้วยนะคะว่าตรงไหนมีเส้นประสาทห้ามยิงบริเวณแถวตรงนี้ค่ะมีเส้นประสาทนะคะมีเส้นประสาทนะบางคนบอกว่าอุ้ยใช้หัวตื้นไม่เป็นไรใช้หัว 3.0 ยิงตรงนี้ ปรากฏว่าปากเบี้ยวนะคะนะตรงนี้ถ้าอยากยิงจริงๆอ่ะใช้หัว 1.5 นะคะใช้หัว 1.5 นะจ๊ะนอกจากนี้เนี่ยใครผิวหนาผิวบางไขมันมากไขมันน้อย ก็ยิงไม่เหมือนกันนะคะเธอฉันน่ะเคยผ่านการ train ตัว Ulthera มาแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะรู้ว่าหน้าแต่ละคนน่ะเธอมันหนาประมาณเท่าหน้าแต่ละคนหนาประมาณเท่าไหร่ชั้น SMAS ของเขาหนาแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะเลือกหัวได้ถูกต้องบางคนต้องใช้หัว 4.5 คู่กับหัว 3.0 บางคนต้องใช้หัว 3.0 ก็คู่กับหัว 1.5 เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เหมือนกันค่ะรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากยิ่งให้พนักงานทำเนี่ยเธอนอกจากไม่ได้ผลลัพธ์อย่างเต็มที่แล้วนะคะหรือว่าไม่ได้ผลเลยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับปากเบี้ยวมีปัญหาพวกนี้ได้ปากเบี้ยวลงดาตกได้แถวนี้มีเส้นประสาทแถวนี้มีเส้นประสาทตรงนี้มีเส้นประสาทต้องระวังทั้งหมดเลยนะคะและทีนี้ พวกเธอต้องดูคุณภาพของเครื่องด้วยนะคะ เครื่องที่ คนไข้คนนี้ไปยิงที่อื่นนะคะเขาบอกว่าตอนยิงมีเสียงค่ะ แต่ไม่รู้สึกอะไรที่ผิวข้างในเลยนะ ซึ่งผิดปกติมากๆ เธอต้องคิดอย่างนี้นะ เอาตัวไฮฟูเป็นการยิงคลื่นเสียงเข้าไปในผิว และคลื่นเสียงทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรู้สึกแป๊บๆบ้างนะคะ ก็คืออะไร เธอเนื้อเยื่อเรามันโดนความร้อนนะ ยิงเป็นจุดๆๆนี้มันต้องรู้สึกแป๊บๆบ้าง ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มีแต่เสียงเครื่องอย่างเดียวค่ะ มีโอกาสมากที่จะเป็นเครื่องปลอมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้ทั้งเครื่องก็ไม่รู้เครื่องแท้หรือเปล่านะ ตอนยิงก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ พนักงานทำให้อีกนะคะ ก็เลยไม่ได้ผล สุดท้ายก็กลับมาหาฉันเหมือนเดิม แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะคะ การทาเจลนะคะ การทาเจลก่อน วางไฮฟูนะคะนะ มีผลทั้งหมดเลยนะคะ วางเจล วางใส่เจลเยอะเกินไป ใส่เจลน้อยเกินไป มีผลหมดเลยนะคะ การกดผิวมาก การกดตอนทำมาก กดตอนทำน้อยนะคะ มีผลต่อความลึก ของพลังงานที่จะไปโดนผิวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ มีผลหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ในแต่ละคนทำมันจึงไม่เหมือนกันนะจ๊ะ